ประเด็นเรื่องวัคซีนไฟเซอร์บริจาคครับทุกผู้ชมฮะตอนต้นเราบอกไปแล้วว่าเมื่อวานนี้รายงานกันในศบคชุดใหญ่ว่าวัคซีนซื้อ ไฟเซอร์
ค่ะ
จะเพิ่มในปีนี้จาก 20
เป็น30 ล้านโดส
แต่วัคซีนบริจาคเนี่ย1,500,000เศษ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ยังมีประเด็นซึ่งกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และรวมถึงประชาชนคนทั่วไปที่เห็นภาพการทำงานหนักของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เรียกร้องว่า จัดไปให้เต็มที่ อย่าไปตั้งเงื่อนไขอย่างโน้นอย่างนี้ว่าจะต้องเป็นเข็มแรกไม่ใช่จะต้องเป็นเข็ม booster dose เข็ม3เท่านั้น และจะต้องเป็นคนที่ฉีดซิโนแวค2เข็มมาแล้วเท่านั้น เงื่อนไขอื่นๆถ้าเขาอยากจะฉีดก็ต้องให้เขา แล้วก็ไม่แต่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์แบบที่เป็นหมอเป็นพยาบาลนักรังสีเทคนิค คนที่ทำงานด่านหน้าจะเป็นเวรเป อะไรต่างๆ
ค่ะ
แม้กระทั่งแม่บ้านทำความสะอาดบอร์ดของคนติดโควิดก็ต้องให้เขา นี่เป็นข้อเรียกร้องเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ เหมือนจะมีบทสรุปแต่ผมก็รอจนกระทั่งค่ำก็ยังไม่เห็น แต่ได้เห็นจากกรรมการแพทยสภาท่านโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กว่า มีการประชุมเมื่อวานนี้ ช่วงบ่าย 3อาจจะมีบทสรุปและสรุปใหม่เนี่ยน้องไบร์ทแต่อันนี้ยังไม่ยืนยัน
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังไง
ข้อแรกก็คือคนที่ฉีดซีโนแวคมาแล้ว2เข็มเนี่ยจะได้ไฟเซอร์
อันนี้ปกติ
ค่ะคนที่ได้เข็ม1แล้วไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนก็จะได้ไฟเซอร์
อันนี้เดิมไม่ได้
ค่ะคนที่ยังไม่เคยได้เลยสักเข็มก็จะได้ไฟเซอร์
อันนี้เดิมไม่ได้
ค่ะคนที่ได้แอสตราเซเนกา2เข็มอาจจะได้ไฟเซอร์ในรอบต่อไป คนที่ได้วัคซีนอื่นๆแล้ว2เข็มก็อาจจะได้ไฟเซอร์ในรอบต่อไป และคนที่ได้ซิโนแวคมา2เข็มแอสตรา1เข็มแล้วอาจจะได้ไฟเซอร์รอบต่อไป
อ่ะโอ้ถ้าจริงก็ปลดล็อก
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า